สุดยอด
อย่าปากอย่าปากอย่าอย่า
สองตัวพี่น้องพี่น้อง
บลูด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 
อย่าเหยียบแคมนะ
ดึงขึ้นไม่
ปลานะ อย่าเหยียบแคมหลาย
ก๊อกก๊อก
ทางมาเหยียบแคมเรือหลาย
ไหน
บนท้ายนี่ฮัน ทำไมวะ
เบิ่งอย่าเหยียบแม่นะเบิ่งนี่
โอ้ยโต๊ะเครื่องเขาแล้วอย่า
อย่าเหยียบ
อย่าปังอย่าปัง
ไปแล้ว
มาอีกแล้ว สิบหกเซนพี่น้อง
ขอขอพี่
เสียงมัน ไอ้ถือแค่คนแรก
นี่เมาหมานอยู่แล้วผม
จอดนี่จอด
ไล่ปลาคอนแต่
ย่างก่อน
ห้องสีเปื่อยเลย เปื่อย
โอ้เขาเอาไปก่อนเลยนี่ทำทำชีวิตเขาว่า จะเอง
แกงหางช้าพี่น้องแกงหางช้า แกงหางดอนช้าน่ะนะอยู่กลางแม่น้ำคลองเขต หนองบัวทาเฮาเนาะ อันนี้แกงค้อนดอน น้อยดอนใหญ่ ก็ รวมๆแล้วก็อยู่ในแกงโป่งพนังอ่ะละ มีโอกาสมีเวลามาเยี่ยมมาชมมาเที่ยวได้ผ่อนคลาย สมองจากเวียกจากงานพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากินหาปูหาปลา นี่กับทีมงานกลางชาวได้มีโอกาส สละเวลาจากการเฮ็ดเวียก ผ่อนคลาย พากันมา ตึงเฮเซมอง ดินน้ำเย็นๆ หลังจากลุยเวียกลุยงานมาหลาย เดือน อันนี้ก็ได้โอกาสพักเวียกมา อันนี้ก็จะเป็นดอนซาเนาะพี่น้องเนาะดอนซา แล้วก็ปลาซาแหละนะปลากุกซา กับซาไปถึงหลังดอน บรรยากาศรอบๆก็มีแต่ ก้อนหินและกกหวากกไข่กกลำแซงเนาะ นี่ก็สิเป็นทีมงานสร้างข่าวกำลังหา ตึกเหเสียมอง นี่ผู้นี่เผาเหือเด้อเจ้าเด้อ เผาเหือเด้อเจ้าเด้อ เหือไหลบ่ได้เมื่อได้ ที่เนี่ยมาเห็นไกลๆนี่ก็สิเป็นพังไทยเนาะพี่น้องเนาะพังไทย ซูมกันมา มือก็สีสั่นๆหน่อยๆหนึ่งหิวข้าวเพราะมื้อนี้ก็ เที่ยงแล้วเนาะ คือวิธีการใช้
มึงก็ได้ ไป ขอกัน
เร็ว
หน่อยแล้ว หน่อยหรือเท่า
น้อย มันเท่าลายตัวนี้ ปี
โอ้ย โอ้ย
โอ้โห บ่อนอยู่ลัง
นี่เห็นบอกเท้าข้างอยู่เทิงนี่
อืม
แน่นแต่แท้นี่ นี่
ตักคาน
โอ้ เมืองคักแล้วเขาหลักยามแล้ว โอ้ยเนาะ
เนี่ยเรื่องติดนะ
พันก็มันขึ้นแล้วทีนี้ นี่ดิเฮ้ย แมนอีหลีป่านั่นแมนอีหลี
สงัว สงัวยาง
แมนอีหลีป่านั่น แมนอีหลี เฮ้อ เขาลักยามอีหลี โอ้ยเขามาก่อน แต่ว่าแล้วต้องได้ปลาสงู เขาเอาประทันเขาสิลง โอ้โห
แกงมัน ไอ้ถือแต่พอแล้ว
นี่
แม่
เข้าไปไหนไปไหนพอวันลงมันตายไปไหน นี่
นานชะงัว
โอ้ย เอาไปก่อนโอ้
โอ้ถึงตัวแรงเลยลิ
มันยังออกมานอกคน
มันจะดึงลงไปดิ นั่นเม็ดนี้นั่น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 
นี่ถึงบอกเท่านี้เลย
เกมเฮามันหมานอยู่แล้วบ่มีผ้า
มองดีดปุ๊บเลย
บ่มีผ้า
เลยเอามาใส่เนี่ย
ดีดปุ๊บเลยนี่
แรงแล้วอีกแรงอยู่
เป็นเงี้ย
เอามาไหมจังหลัง
เอาขาวมันเอามา
นานบักยางเลยปลายาง ฮาโลฮาโลปลายางนี่
นี่นี่นี่ไม่ครับ
เบิ่งมองเดี๋ยวก็เบิ่งมอง
ปลายาง
วางไว้
นานบักบาง
เสื้อบ่ เสื้อบ่
นี่นี่มาขออีกตัวนึงนี่ นี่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 
อ๋ออ๋อ อ๋อ
นี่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 
มองได้โมเมนต์คอง
นี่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 
แล้วโตได้แล้ว
ทางนี้เอาทางนี้
มันจะเป็นปูว่าผมรู้ว่ามันเลย
ต้องยีดนะ
ขาว
ไปถ่ายแล้วเนี่ย นี่ไข่
อ้าวมันมาเด้อ